ครับ
มื้อนี้มีจากโคมบ่ตัก
มีสามโคมครับแม่ลูกเบิดครับ แม่ดาวเลี้ยงครับ
แม่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ แม่ใบหยกครับ
แม่
น้องลิซ่าครับ
แม่สาว
ครับหกหมื่นเก้าพันครับ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าพันเนาะโคมแม่ลูก
ครับ ต่อรองได้คือกันครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
ฝนกระตกผู้ใดกำลังมองหาควายอยู่
ครับ
เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งไม่กะแนะนำตัวเนี่ยว่าตัก
ครับผมอยู่กับเบ้าตักเกอร์แหละครับ
พิกัด
บ้านหนองท้องครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับเกียพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปใหม่หากำลังหามองหา โคมแม่ลูก
ครับ
มื้อนี้มีจากโคมบ่ตัก
มีสามโคมครับแม่ลูกเบิดครับ
ถึงใจเลยพี่น้องราคากะ เบิ่ง ตัวแรกก่อนพี่น้อง
ครับ
เราซื้อว่าแม่อย่างบ่ตัก
แม่ดาวเลี้ยงครับ
แม่ดาวเรียง ความสูงเท่าไหร่บ่ตัก
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
ครับ
ท้องแล้วเป็นได้บ่นี่
ไอ้ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับเดี๋ยวจักหน่อยก็ขึ้นแล้วครับ
ไว้แม่อ่าง แม่หนา โอ้เอิกบักเผาแล้ว
ครับ
เราได้ลูกจากตัวแล้วบ่ตัก
นี่ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ครับ
นี่บ่ลูกแล้ว
ครับ
ลูกเป็นลูกตัวใดบ่ตักนี่
ลูกล้านห้าแสนครับ
ล้านห้าแสนโอ้ใครแล้วคืองามแต่ว่า
ครับไข่ตรงดีดีพอ
ไอ้ตุง แม่แม่กระท้องว่างอยู่
ครับ
เรียกพอพันใส่เอา
ขึ้นเที่ยนึงแล้วเหรอครับ
อันนี้เป็นใบเกิดของ
ครับ
นี่ซื้อไป ตัวน้อย
ยังครับ
อันนี้ ได้จากเดือนแล้วว่าตัก
ได้สี่เดือนครับ
สี่เดือน ลูกล้านห้าแสนเด้อพี่น้อง
ครับ
ราคาเดี๋ยวบ่ตัก
เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ต่อรองได้คือเขาครับ
ได้พอพันไป โอ้ท่ายดีเนาะ
ครับ
ต่อรองได้คือเก่า บ่มีตำหนิเนาะบ่ตักเนาะ
บ่มีตำหนิครับประกันตำหนิครับ
หางกระลามดีดีพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์เนี่ยบ่าวตัก
ศูนย์หกห้า
ครับ
ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สามศูนย์หกครับ
ครับกิ่งกลางมหาบ่าวตักได้
ครับ
ส่งฟรีจากกิโลกับบ่าวตัก
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ครับไปเบิ้งตัวที่สองเลยพี่น้องตัวนี้ก็
ครับ
อ่างใหญ่ครับมาเบิ้งโคมที่สองบาน
ครับ
ชื่อว่าแม่หยังบ่าวตัก
แม่ใบหยกครับ
แม่ใบหยก
ครับ
ใบหยกสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเพื่อนครับ
มีแต่แม่สูงสูงแท้
ครับ
ใบหยก ลูกตัวแรกหรือตัวที่สองเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรก
ครับ
ลูกสาวย่างดีเด้อพี่น้อง
ครับ ลูกสาว
พูดนะ มาเบิ่งรายละเอียดตัวเมียก่อน
ครับ
ท้องแล้วเป็นยังไงบ่าวตัก
ท้องว่างครับเพิ่งขึ้นมื้อนี้ครับ
ท้องว่างเนาะ
เพิ่งขึ้นบางเที่ยงนี่ครับ
ไปเรียกพ่อพันธุ์แซวเด้อพี่น้อง
ครับเรียกพอพันใส่พอดีได้เมียก เต็มไปเลยได้มื้อนี่ ขึ้นสดๆร้อนๆครับ
ครับ นี่ตำหนิว่าตัวแม่เนาะ
บ่มีตำหนิครับประกันตำหนิครับ
ว่ามี มาเบิ่งตัวลูกบ้านพี่น้อง ตัวลูกชื่อว่าน้องหยังนี่
น้องลิซ่าครับ
โอ้ชื่อฝรั่งเหรอวะลิซ่า
ลิซ่า ฝรั่งนะครับแข้งขาใหญ่คือฝรั่ง
เป็นลูกสาวของ เบิ้มเนาะ
ลูกเบิ้มครับ
มีเอกสารเด้อพี่น้อง
ครับ ได้ได้ปีนึงพอดีนะครับ
เบิ้มพันล้าน ปีหนึ่งพอดีสันบาวตาว่าสิบมิถุนา
ครับ ยินดีล่ะ
ไว้สิบสองเดือน
ครับ
ได้วัดความสูงบ่ว่าตัก
ยังยังไม่ทันได้วัดเลยครับมึงเขาวัดมื้อนั้นเท่าไหร่วะ ร้อยยี่ประมาณร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับวัดมื้อนี้วัดคร่าวๆครับ
ประมาณร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ว่าซั่น
ลูกตัวลูกเพิ่น
อังก็แทงเข้าไม่แม่นบ่
แทงแล้วครับผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเขาไหมเพิ่นแทงมาให้แล้วครับ
เปลี่ยนเขาไม่ ผมแม่ลูก ลูกแม่
ครับ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ว่าตัก
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ลูกสาวเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ครับ
ราคาต่อรองได้ทุกโคมเด้อพี่น้อง
ครับ
โคมแม่ลูก
ห่วงกินหญ้า
อันนี้ลูกตัวแม่ ครับไปเบิ่งโคมสุดท้ายเลยพี่น้อง
ครับ
มักโคมใดก็จัง
โทรมาคุยกันครับ
โทรมาคุยกับบ่าวตักได้
ครับ
โคมนี่ลูกลูกตัวแรกเนาะ
ครับลูกแรกครับ
เป็นโคมลูกแรก
ครับ
ครับไปเบิ่งตัวสุดท้ายเลยพี่น้องโคมสุดท้าย
แม่ยังสดๆครับ มันมักไปหาคนนะ
โคมสุดท้ายเพิ่นมีกำลังหนี
ครับ
ชื่อว่าแม่หยังบ่าวตักโคมสุดท้ายโคมที่สาม
แม่สาวครับ
แม่สาว
ครับ
แม่สาวนี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบหกครับบวกลบครับ
ตัวนี้ละร้อยสามหกเนาะ
ครับ
ท้องแล้วเป็นไงแม่สาว
แม่สาวก็ยังไม่ทันผสมกันครับ
ท้องว่าง
ครับตรวจท้องเรายัง
อันนี้เป็นลูกซ้ายติเนี่ย
ลูกซ้ายเพิ่นครับ
ลูกตัวไหนบ่ตัก
ลูกเจ้าบิ๊กมิ้นครับ
บิ๊กมีน
ครับสี่เดือน
อันนี้ใบ ใบกระชับด้วยพี่น้อง
นี่ก็ อันนี้ก็สาวลูกแรกคือกันครับ
บิ๊กมีน ปูเงินอุทัย โอ้เห็ดใบน้อยๆดีจ้ะ นี่เป็นลูกชาย
ครับ
จากเดือนแล้วก็ว่าตัก
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับ
เบิ่งได้อพี่น้องตามนี่แหละ แม่ลูก ลูกผู้เนาะตัวนี้
ครับ
นี่ซื้อไปบัก ขี้ดื้อน้อยนี่
ยังไม่ทันมีครับ เอาไปตั้งเอาครับ
ราคาเดี๋ยวบ่ตัก
หกหมื่นเก้าพันครับ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าพันเนาะโคมแม่ลูก
ครับ ต่อรองได้คือกันครับ
ลูกผู้ต่อรองได้
ราคาได้กันส่งทั่วประเทศครับ
จริงกลางมหาเบาตักได้เด้อพี่น้อง
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ไว้อีกจากรอบแน่เบาตัก
ศูนย์หกห้า
ครับ
ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
ศูนย์สามศูนย์หกครับ
ครับจริงกลางมหาเบาตักได้ฝนกระตกเลยพี่น้องบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำมื้อนี้ สั้นก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ